ครับตอนนี้ก็ ใกล้จะถึงที่ทำงานแล้วครับ 7:17 นาทีครับโอ้รถสวนมาอันนี้เป็นอำเภอครับ เป็นตรงตลาด แต่เราจะเข้าตลาดแล้วนะครับเราต้องรถ ตลาดใหม่ห้วยคดครับ <coughs> อากาศก็ยัง เหมือนเดิมอยู่นะครับ อากาศยังเหมือนเดิมอยู่เลย ยังมองไม่เห็น บางที่ก็ สว่างมากครับ บางที่ก็เห็นบางที่ก็ไม่เห็น นะทัศนวิสัยตอนนี้ ประมาณ100 เมตรครับ100 เมตรข้างหน้านี้ไม่เห็นอะไรเลยครับถ้าประมาณสัก300 เมตรนี่จะมองไม่เห็นอะไรเลย นะครับ สุดยอดจริงๆครับ นะ ไม่รู้เป็น บรรยากาศยังไงก็ไม่รู้วันนี้ครับ ถึงตลาดใหม่ห้วยคดครับ ตอนนี้ถึงตลาดใหม่ห้วยคดนะครับ ผมกำลังจะเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายนี่ แถวนี้ก็จะมีเป็นสภาพภูมิประเทศก็เป็นภูเขาเยอะครับ เป็นภูเขาเยอะแล้วก็ มี ทำไร่นะครับทำไร่ ดูรถสองคันนี้นะครับไม่เปิดไฟเลยนะครับมาแบบ เนี่ยนะครับไม่เปิดไฟเลย นะแล้วมาจากที่ที่มีหมอกเยอะๆด้วยนะครับ นะ ลืมหรือว่า ยังไงไม่รู้นะครับ ผมต้องเพ่งนะครับต้องเพ่งขับรถไปต้องเพ่งด้วย นี่ครับเพ่ง อย่างดีเลยนะครับ โอ้ ตอนนี้เริ่มหมอกเริ่มซาแล้วครับขึ้นมาบนนี้ จะเป็นเนินๆนะครับหน้า โรงพักห้วยคด นะครับนี่หน้าโรงพักห้วยคด มาถึงอำเภอ เลยมาจนอำเภอตอนนี้หมอกเริ่มจางนะครับมีแสงแดดออกมาแล้ว นะครับ เพราะตรงนี้จะเป็น ที่สูงนะครับเป็นที่สูง นะครับ อีกสักประมาณไม่ถึง5 นาทีถึงเรือนแล้วครับ นะครับเล่าให้ฟังเรื่องการผจญภัยในการมาทำงานวันนี้ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ป๋ายุทธ Channel ครับวันนี้กำลังจะไปทำงานครับโอ้ดู หมอกครับ โอ้โห ทัศนวิสัยนะครับ ประมาณ5 เมตรนะครับ ต้องเปิดไฟ วิ่งเลยครับ นี่ครับขับได้แค่นี้ครับ โอ้ ที่ ตำบลเขากวางทองนะครับ อำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานีครับ วันนี้โอ้โห นี่ครับ เช้านี้แทบจะมองไม่เห็นคนเลยครับ แล้วผมต้องวิ่งผ่าน ภูเขานะครับวิ่งผ่านภูเขา นะครับผ่าน ไร่นานะครับโอ้ไปใหญ่เลยครับ นี่ครับโอ้ นะครับต้องค่อยๆไปนะครับใครที่มาทางนี้ก็ มาระวังครับตอนนี้เวลา 6:57 น.ครับ นี่ครับตลอดสองข้างทาง นะครับเราไม่สามารถที่จะมองเห็นคนในรถบัสโอ้เกือบมองไม่เห็นครับเนี่ยรถบัส โอ้โห อันตรายมากครับ ทัศนวิสัยไม่ค่อยดีนะครับ นี่ครับ เกิดอะไรขึ้นไม่รู้ นะครับวันนี้ สุดยอดจริงๆครับ เอา โอ้ นี่แหละครับ อันตรายมากนี่ผมขับแค่นี่ครับ40เองนะครับเนี่ย ยังไม่มีผ่านมาโอ้หลายกิโลแล้วครับ ยังไม่มีแนวโน้มว่าจะ สูญสลายหายไปนะครับมีแต่มืดลงมืดลง นะครับมีแต่มืดลงมืดลงโอ้ นี่ครับโอ้นี่มองไม่เห็นคนเลยครับเนี่ยเห็นไหม เนี่ยครับ อย่าว่าแต่สัตว์เลี้ยงนะครับตอนที่มีสัตว์เลี้ยงก็ต้องเก็บ กักขังไว้ก่อนครับที่อยู่ริมถนนนะครับเนี่ยโอ้ นะครับ ยังไม่ ไฟ ยังติดอยู่เลยครับ นะ เป็น <coughs> หมอกควันหรือว่าเป็นฝุ่นก็ยังไม่รู้นะครับ แต่ที่แน่เนี่ยหลังคารถ ผมจอดดูนี่หลังคารถเปียกหมดเลยครับ น่าจะเป็นหมอก นะน่าจะเป็นหมอกนะครับนะ ตอนนี้ผม ผ่านมาแล้วประมาณสัก เกือบ 8-9 กิโลแล้วครับ เกือบ8 กิโลแล้ว <coughs> นี่ครับโอ้ยนะประเทศไทย นะครับ แล้วถ้าเรา เนี่ยด้านหน้ามีรถครับทัศนวิสัยเนี่ยมองเห็นแค่นี้ ขนาดเขาเปิดไฟนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ ผมนี่ไม่กล้าที่จะแซงรถอันนี้รถอ้อยครับรถอ้อย นี่ครับโอ้ย นี่ครับ โอ้อากาศคือ <coughs> อดไม่ได้ที่ถ่ายให้ดูครับเพราะว่าโอ้โหอากาศ สุดยอดจริงๆครับนี่รถ ไม่กล้าแซงเลยครับ นะถ้าผมตามรถคันนี้ไปเรื่อยถ้าเขาไปทางเดียวกับผมตลอดเนี่ยผมก็ต้องตามตูดไปตลอดแล้วครับ ก็คงจะใช้เวลานานนะครับวันนี้ในการ ที่จะไปทำงานวันนี้ครับ โอ้ นะ ทัศนวิสัยตอนนี้ผมกำลังจะ ผ่านภูเขาลูกที่หนึ่งครับ นี่ภูเขาลูกที่หนึ่ง ตอนนี้อยู่แถว โรงเรียนบ้านเขากวางทองครับ ก็อีกประมาณสัก10 กว่าโลผมก็จะถึงที่ทำงานแล้วครับ อันนี้ผ่านภูเขาลูกที่หนึ่งชื่อเขากวางทองครับ <coughs> นี่ครับผมไม่กล้าแซงเลยครับเห็นไหมครับแต่เขาให้เปิดไฟเลี้ยว ไม่กล้าแซงเลยเขาจะเจอคนอยู่ข้างหน้า นักเรียนนะครับนักเรียนรอรถนี่ครับ โอ้โห นะครับ ผมจะเลี้ยวข้างหน้านี้นะครับ โชคดีที่รถคันนี้ไม่ไปทันเดียวกับผมครับ ผมจะเลี้ยว นี่ครับเขากวางทอง โอ้โหมาทางนี้ก็ ถนนไม่ค่อยจะดีนะครับถนนไม่ค่อยดีด้วย นี่ นะครับแล้วก็ หมอกลงด้วย นะครับ ตอนนี้ถึงบ้านเขากวางทองครับ เป็นภูเขา นะครับภูเขาลูกใหญ่ กำลังจะ <coughs> ผ่านไปทาง เขาลูกที่สองนะครับก็คือเขาปลาร้าเขาปลาร้านะครับ นี่ อันนี้จะรู้สึกว่าจะ สว่างกันนิดนึงครับ จะสว่างกันนิดนึงนะครับ สภาพอากาศ ตอนนี้ ขมุกขมัวเต็มที่ครับ แต่โชคดีว่าถนนเส้นนี้นะครับไม่ค่อยมีคน ขับรถสวนไม่ค่อยมีรถเที่ยวนะครับ เป็นถนนในหมู่บ้าน นะครับ ดูข้างหน้าครับ ตอนนี้ผมกำลัง <coughs> จะถึง ใกล้ๆจะถึงทางแยก เขาปลาล้านะครับเขาปลาล้า เนี่ยมีคนอยู่ข้างทาง นะครับ บรรยากาศตอนนี้ โอ้โหรถสวนมาครับนี่ครับโอ้โหนี่ ไม่เปิดไฟเลยครับ เปิดไฟหรี่นิดเดียวครับ โอ้โหโชคดีที่เป็นรถคัน สีขาวนะ ครับโอ้โหหมอกตอนนี้รุนแรงมาก คงอยู่ใกล้เขาด้วยครับ นะครับแล้วผมก็มาถึงแยก ที่จะไปเขาปลาร้าครับตรงนี้ไม่เห็นอะไรเลยครับ นี่แยกอยู่ตรงหน้านี่ครับเนี่ยกำลังเลี้ยวซ้าย ตรงนี้มองไม่เห็นอะไรเลยครับ นี่มีรถสวนมาพอดี นะครับโอ้โหมองไม่เห็นอะไรเลยครับต้องค่อยๆ นะครับ มองไป ข้างๆเนี่ยนะครับที่ข้างที่รถวิ่งเนี่ยไม่เห็นอะไรเลยครับภูเขาลูกใหญ่ๆ ยังมองไม่เห็นเลยครับตอนนี้ สภาพโอ้โห ทัศนวิสัยเลวร้ายมากครับ ปกติแล้วป่านนี้ผมก็น่าจะใกล้ถึงแล้วครับถึงที่ทำงานแต่นี่มันไป <coughs> เร็วไม่ได้ครับ เนี่ยนะครับระหว่างทาง คือเรา <coughs> ภูเขาลูกใหญ่นะครับมองไม่เห็นเลยครับด้านหน้านี่มองไม่เห็นเลยนะครับ เห็นประมาณ เนี่ยครับประมาณ <coughs> 20 เมตร 30 เมตรครับ เห็นพอลางๆนะครับอันนี้ในจอนี่ยัง เห็นอยู่ ด้านนอกด้านข้างรถนี่นะครับยิ่งแล้วใหญ่เลยครับเนี่ยไม่เห็นเลย นะครับ อากาศขมุกขมัว นะครับคงวันนี้เขาต้องใส่หน้ากากอนามัยแล้วครับวันนี้ ไม่ไหวจริงครับ โอ้ นะครับยิ่งตรงไหนที่มีต้นไม้เยอะนะครับก็จะมีหมอกควันเยอะด้วยนะครับ ตรงนี้เนี่ยที่เห็นข้างหน้ามันเป็นที่โล่งนะครับ มันเป็นที่โล่งๆสังเกตว่ามองไปนี่จะไม่เห็นอะไรเลยนะครับเนี่ยที่ข้างหน้าเนี่ยข้างๆที่สองข้างทางเนี่ยครับมันเป็นที่โล่งๆนะครับ อะไรก็ก่อไฟนิดเดียว เนี่ยฝั่งนี้มองไม่เห็นเลยนะครับ สุดลูกหูลูกตาครับ แล้วมองไปจะเป็นภูเขาลูกใหญ่นะครับเนี่ยข้างหน้าเนี่ยนี่ครับเนี่ย เป็นภูเขาลูกใหญ่แต่วันนี้มองไม่เห็นอะไรเลยนะครับ โอ้ยนะครับ